นะครับ แต่ว่าสำหรับบางช่วงบางเวลาเนี่ย ก็อาจจะล้นตลาด บางช่วงเวลาก็อาจจะขาดตลาด อย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ย ล้นตลาดถึงขั้นที่ รัฐบาลจะต้องช่วยอุดหนุนการส่งออก เข้าใจว่าถ้าจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยอุดหนุนฟองหนึ่ง46 สตังค์ นะครับเพื่อให้ ช่วยกันส่งออกไป แล้วก็ ช่วยเกษตรกร ผู้เลี้ยงไก่ไข่ในประเทศด้วย แต่สำหรับช่วงเวลานี้เนื่องจากว่าสถานการณ์ เปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากผลกระทบจากโควิดแล้วก็มาตรการที่เข้มข้นขึ้นของรัฐบาลเพราะอาจจะทำให้พี่น้องประชาชนเป็นห่วงกังวลบ้างว่าถ้าไม่รีบไปซื้อมาเก็บไว้เดี๋ยวจะ ไม่มีไข่รับประทาน ความต้องการเท่าที่สำรวจในช่วงวันสองวันมานี้ก็เลยเพิ่มขึ้น 2-3 เท่า เช่นบางห้างใหญ่ๆเนี่ย ขาย ปริมาณ สมมุติว่า100ส่วน ก็ต้องขาย3วัน แต่ว่าเมื่อวันสองวันมานี้ แค่ วันเดียวก็หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยทำให้ขาดตลาด ในบางช่วงบางเวลาแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าดูตัวเลขการผลิตรวมแล้วเนี่ยโดยเฉลี่ย ก็ถือว่ายังอยู่ในปริมาณ เท่ากับหลายๆปีที่ผ่านมาคือวันละ40ล้านฟอง มาตรการของกระทรวงพาณิชย์ก็คือว่า ก็จะเข้าไปดูในเรื่องของ การ ควบคุมราคา ที่จะดูไม่ให้มีการขายเกินราคา เพราะว่าขณะนี้ราคาไข่ไก่หน้าฟาร์มเนี่ยก็ตกประมาณ 2.8 บาทหรือว่า 2.90 บาท โดยประมาณนะครับการที่จะขายไปถึงปลายทางผู้บริโภคก็อยู่ในช่วงประมาณ 3.30 บาท ถึง 3.50 บาท อันนี้เป็นตัวเลขกลมๆนะครับอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างต้องขออภัย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจำหน่ายในราคาที่สูงมากเกินไปกว่าราคา เฉลี่ยที่ควรจะเป็นก็ต้องถือว่า จะถูกข้อหาค้ากำไรเกินควร ซึ่งก็จะมีการจับกุมดำเนินคดีโดยเด็ดขาด แล้วก็ขอเรียนว่า กรณีหน้ากากอนามัยเนี่ยเป็นกรณีอุทาหรณ์ที่ชัดเจนว่าคำพิพากษาศาลเนี่ยถึงขั้นจำคุกจริง แล้วก็กรณีของการขาย สินค้าอุปโภคบริโภค ในลักษณะค้ากำไรเกินควรรวมตั้งไข่ด้วยเนี่ย โทษก็ จำคุกไม่เกิน7ปี ปรับไม่เกิน 140,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้พูดกันในที่ประชุม ศูนย์อำนวยการโควิด เมื่อเช้าว่า จะได้ขอให้กระทรวงมหาดไทยสั่งการให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคือกำชับ เพราะว่าผมได้ลงนามแต่งตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บังคับการตำรวจจังหวัด แล้วก็หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องไปแล้วว่าขอให้ดำเนินการในเรื่องของการ ปราบปราม แล้วก็จับกุมดำเนินคดีกับผู้ที่กักตุน แล้วก็ขายสินค้าเกินราคาหรือว่าค้ากำไรเกินควรโดยเร่งด่วนนะครับ แม้แต่ในกรุงเทพมหานครก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่น วันนี้